สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปอยบอย Channel นะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อน้องเล่นอึ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย ไปกันเถอะค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมเหม็นๆ อึเนี่ย โอ้โห กลิ่นแรงมากเลยเนี่ย กลิ่นมาจากข้างล่างนี่นะ พ่อเราไปดูกันเถอะค่ะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวพ่อค่อยลงไป พ่อยังเอาของอยู่ โอเค โอ้ย อะ เฮ้ย นี่ PanPan พี่บอกแล้วว่าอย่าเล่นอึ ทำไมมาเล่นอึแบบนี้ ฮะ ฮะ หนูไม่ได้เล่นนะพี่ พอดีว่าหนูอ่ะเข้าห้องน้ำไม่ทัน แล้วก็มาราดตรงนี้อะ แล้วหนูคิดว่าพี่กับพ่อไปทำงานแล้ว หนูก็เลยแอบมาเล่นนะคะ ขอโทษทีค่ะ ไม่นะพี่ นี่แน่ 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 เฮ้ย เอาของเสร็จแล้วลงไปข้างล่างดีกว่า เฮ้ย เจเจ ทำไมตีน้องแบบนั้น ก็น้องเล่นอึอะค่ะ เฮ้ย น้องทำไมแกเล่นอึแบบนี้ ช่วยหนูด้วยค่ะ เจ็บ เจ็บมากๆ เลยค่ะ สมควรแล้วแหละลูก ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากกดติดตามเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย